สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนกลุ่มไม้กันนะคะ ไม้ก็หมายถึงธาตุไฟก็คืองานธุรกิจและก็การศึกษานะคะ ข้างบนนี้ก็คือเด็กถือไม้เท้า Page of Pen Page of Wands หมายถึงเด็กคนนี้เด็กถือไม้เท้านี่ก็เป็นเด็กฉลาดเข้มแข็งแล้วก็มีความมุ่งมั่นกระตือรือร้นว่องไวเข้ากับคนง่ายเป็นคนร่าเริงวิ่งงานวิ่งงานคล่องแคล่วนะคะ หมายถึงการเดินทางระยะใกล้ๆหรือศึกษาคอร์สสั้นๆนะคะ ได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆแล้วก็ขยายธุรกิจสำเร็จแค่เบื้องต้น ริเริ่มสิ่งใหม่ๆเสมอนะคะ ส่วนมากถ้าใครจับได้ไพ่ใบนี้ก็คือทำงานเป็นจ็อบๆนะคะ งานเสร็จเป็นงานๆไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานลักษณะของงานฟรีแลนซ์มากกว่าค่ะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคะ ส่วนไพ่อีกอันนึงก็เป็นอัศวินถือไม้เท้า Knight of Pentacles Knight of Wands นะคะ Wands คือไม้เท้า เออ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึง เป็นลักษณะของที่ผู้ชายคนนี้จะกล้าเผชิญเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่นและก็อดทนนะคะ เป็นคนมีไอเดียดี แล้วก็เป็นคนที่ชอบต่อชอบประจนภัย แล้วก็ชอบเดินทางไปด้วยการงานก็คือมุ่งมั่นในงาน แล้วก็ชอบงานที่ท้าทาย แล้วก็ตื่นเต้น มีโครงการเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็ได้เดินทางไกลหรือว่าจะมีการโยกย้ายที่อยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็จะเหมาะอัศวินถือไม้นี่ก็เหมาะกับอาชีพก็คือมีเหมือนเป็นอาชีพที่ใช้ความไวก็จะมีเกี่ยวกับเดินทางแล้วก็ยานพาหนะนะคะ แล้วก็ขนส่งนะคะ เหมาะกับอัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้านี่ก็คือจะเป็นคนที่ใจร้อนมีไฟในการทำงาน